เมื่อวานน้องเชอร์เบลเชอร์เบลพี่ดิ
สัก น้องเชื่อว่ามันเป็นเจ็ดหมื่นกว่า
เออใช่ครับ
เอา นั่งก่อนได้เปรียบ
อ๋อมีคนวางโต๊ะให้
ของสารานี่ประมาณแปดป่ะถ้าจำไม่ผิด
สาหร่ายไม่ใช่เหรอ
เออมันมีสาหร่ายกับสาหร่าย
หมื่น
ได้อยู่แหละ
เอ๊ะ
เติมกระสุนก่อน
<coughs> โอเคนะเอานะ
อืม
มีใครกินอาหารอะไรอีกไหม
มันกินเยอะโอเคเอาละ
พี่นุชบนกล่องเลย พี่นุชหลุด
วิวหลุดไปแล้วนะ
อ้าว
พี่นุชอยู่บนกล่องกับน้องลินเลย
เมื่อวานตอนเย็นยังดูดีๆอยู่เลย อุ๊ยเดี๋ยวเปลี่ยนป้อมปืนครับ
ภาพพี่
เฟสทุบมันจะมาหลังเก็บลูกแก้วอ่ะ อ้าวลืมวิ่งก่อน
ยังยัง <laughs> เก็บลูกแก้ว
<laughs>
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกคนใจเย็นเย็น
ก่อน ไปไหนลูกแก้วมาเนี่ยโอ้โห
เอ้าโอ้ เก็บให้ได้เยอะๆนะจ๊ะ
พยายามจ้า
เอ้ยกล่องนี่มันขยันจริง
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
อันนี้คิดตั้งที่หลังอ่ะ
ยิงคิดตันเลยจ้า ยิงมันเลยยิงมัน
ต่อไปอะไรวะอุกกาบาตป่ะ
ไปอีกแล้วเหรอ
ยังยังยังเดี๋ยวมาขึ้นมาใหม่
น้องเรนอย่าลืมฮิวตัวเองอะ อืม
เป็นคนละมุมนี้ก็ได้ แหกปากทำไม
เหมือนชุดกันใส่ก็ไม่ค่อยได้ผลนะเลือดก็ลดอยู่เรื่อยๆเลย
ความเหม็น
ไป เตรียมวิ่ง
ตัวนั้น ช่วยช่วยพันยาด้วยก็ได้นะ
เดี๋ยวจ้ะ
ตอนนี้ยาคูดาวอยู่
อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวตายแล้วใช่ไหม
สุดท้ายแล้ว
ใส่หมดเลยนะ
อืม เอาละอุกกาบาตพ่นใส่
ศูนย์ฮิวเหลือสิบนัดนะ
โอเคโอเค เอากดผิดไปกินของอีก
เอาเวน
โอ้โหขาขาขา
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไป ไปละเกินไปละ
พันผ้าแป๊บ
อุ้ย อ๋อรู้
พี่ทอยครึ่งหลอดแล้ว พี่ทอยกับฮิโรชิครึ่งหลอด
ไม่เป็นไรอยู่พันอยู่พันอยู่ เออโอเค
สวย
บอกพอมันรู้วิธีปุ๊บมันก็ง่ายเลย
<laughs> เนี่ยพี่โอมน่าจะน่าจะปล่อยให้ฮิโรชิเข้าไปเผชิญกับของจริงก่อน เราไม่น่ารีบเลย
เออจบแล้ว